สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai วันนี้เราจะมาพบกับชุดหางหนู DAC Amp พกพา ชุดเริ่มต้นในราคาหลักร้อยกับ Jade Audio เจียจือ ชุด DAC Amp หางหนูพกพาตัวล่าสุดจากทาง Jade Audio รายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันให้ด้วย แล้วเราไปดูกันเลย เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกับแบรนด์ Jade Audio ซึ่งเป็นสินค้าแบรนด์เดียวกับ FiiO ที่เราคุ้นเคยกันเป็นประจำ ซึ่งล่าสุดครับเขาได้ออกชุดหางหนูพกพา Jade Audio เจียจือเป็นชุดหางหนูที่อัปเกรดจากหางหนูรุ่นก่อนอย่าง เจ เอ สิบเอ็ด ซึ่งการอัปเกรดในครั้งนี้ครับมีความแตกต่างในด้านกำลังขับ และการถอดรหัสสัญญาณเสียงที่ดีขึ้น โดย Jade Audio เจียจือจะแบ่งเป็น สอง รุ่นด้วยกัน ได้แก่เจียจือ A จะรองรับกับหูฟังแบบหัวสัญญาณ สามจุดห้า มิลลิเมตร และเจียจือ B จะรองรับกับช่องสัญญาณแบบ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร บวกกับการออกแบบตัวหางหนูที่ตัวหัวสัญญาณจะขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี ซี เอ็น ซี วัสดุโลหะ ทั้งในส่วนของช่องสัญญาณเสียงและ ยู เอส บี Type C ซึ่งจะมีให้เราเลือกซื้อด้วยกัน สอง สีนะครับ คือสีแดงและสีทอง แถมยังเสริมความแข็งแรงด้วยสายถักที่มีความยืดหยุ่นและแข็งแรง ทนต่อการบิดงอในการใช้งานได้เป็นอย่างดีแต่ในส่วนของ performance ครับ ตัวสายจะรองรับการถอดรหัสเสียงในรูปแบบ พี ซี เอ็ม สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ สามสิบสอง บิต และ ดี เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก ซึ่งตัวหางหนูครับก็จะให้กำลังขับสูงสุดถึง สี่สิบเก้า มิลลิวัตต์ในรุ่นแบบ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร ซึ่งตัวชุดหางหนูครับจะเป็นแบบ Plug and Play ที่สามารถเสียบและใช้งานได้เลยทันที ไม่จำเป็นต้องลง driver หรือจะรองรับการใช้งานทั้งในระบบ Android และใน พี ซี ผ่านระบบ Windows รวมไปถึงระบบ iOS ที่รองรับการเชื่อมต่อในรูปแบบ ยู เอส บี Type C ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad ก็สามารถเชื่อมต่อได้อย่างสะดวก แถมตัวหางหนูครับยังรองรับการตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชัน FiiO Control ได้อีกด้วย หรือเพื่อนๆจะตั้งค่าผ่านเว็บไซต์ FiiO Control ก็ทำได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ใน description ด้านล่างได้เลยนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถตั้งค่าการใช้งาน แถมยังสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านทางเว็บไซต์ FiiO Control โดยขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆนำตัวหางหนูเสียบเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปเว็บ FiiO Control ตามลิงก์ด้านล่างนี้ จากนั้นทำการเชื่อมต่อตัวหางหนูเข้ากับระบบเว็บ โดยการคลิกปุ่ม Connect ด้านมุมขวาของตัวเว็บ จากนั้นให้เราเลือกชื่อชุดหางหนูเจียจือ จากนั้นไปที่ Configuration ในหัวข้อที่ สอง ซึ่งหากมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ ระบบจะขึ้นให้เราทำการอัปเดต จากนั้นให้เราทำการคลิกที่ปุ่ม Device Update จากนั้นระบบจะให้เราทำการ Connect อีกหนึ่งครั้ง คลิกที่ Confirm รอจนระบบทำการอัปเดตเสร็จ เท่านี้ก็เรียบร้อยสำหรับการอัปเดต ซึ่งเพื่อนๆสามารถทดสอบและตั้งค่าการใช้งานได้ โดยทำการ Connect อุปกรณ์เข้ากับตัวระบบเว็บอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเพื่อนๆสามารถตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อี คิว หรือค่าอื่นๆของตัวหางหนูได้อย่างละเอียดภายในเว็บ แถมยังมี พี อี คิว ตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เลือกเอาไปใช้ได้ด้วย โดยในส่วนของน้ำหนักของตัว Jade Audio เจียจื่อตัวนี้เมื่อเอามาชั่งน้ำหนักครับตัวหางหนูจะมีน้ำหนักเพียงหกกรัมเท่านั้นถือว่าเป็นชุดหางหนูที่มีน้ำหนักกำลังดีพกพาได้สะดวกทำให้เอาไปใช้งานข้างนอกได้แบบสบายๆโดยในส่วนของอุปกรณ์ที่ทาง Jade Audio เขาได้ให้มานะครับผมตัวแพ็กเกจจะเป็นแบบซองและเมื่อแกะออกมาครับเราก็จะเจอกับตัวชุดหางหนู Jade Audio เจียจื่อที่มาพร้อมกับคู่มือการใช้งานและนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ Jade Audio เจียจื่อแต่ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น โดยในส่วนของแนวเสียงของ Jade Audio เจียจื่อโดยรวมแนวเสียงจะเป็นแบบ Overall ที่ปรับจูนให้เข้าถึงง่ายและรองรับการฟังเพลงได้อย่างหลากหลายแนวนะครับผมซึ่งหางหนูตัวนี้ครับเขาจะให้เนื้อเบสที่มีความแน่นกระชับมวลมีความหนากำลังดี dynamic ของกีตาร์เบสและกลองก็ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะลงตัวเป็นเนื้อเบสที่ลงได้ลึก speed เบสปานกลางเป็นเนื้อเบสที่ให้จังหวะกำลังดีไม่กระแทกกระทั้นจนรู้สึกอึดอัดรวมไปถึงเสียงในย่านกลางที่ให้ความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องหรือเสียงดนตรีก็ขับออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติด้านเสียงแหลมจะมีความโดดเด่นให้รายละเอียดของเนื้อเสียงที่มีความชัดเจนเป็นเสียงแหลมที่มีความ smooth นุ่มนวลปลายแหลมลากไปได้ไกลรวมไปถึงด้านเสียงร้องที่เขาจะออกในโทนอุ่นเนื้อเสียงมีความใสชัดเจนเป็นธรรมชาติซึ่งตำแหน่งนักร้องเขาจะอยู่ตรงกลางด้านเวทีเสียงครับมีความสมดุลของด้านกว้างและด้านลึกที่พอๆกันรวมไปถึงการแยกมิติของเสียงร้องและเสียงดนตรีก็ทำออกมาได้อย่างลงตัวสัมผัสได้ถึงตำแหน่งและทิศทางของเนื้อเสียงได้อย่างชัดเจน โดยรวมนะครับผมรู้สึกว่าเจ้าตัวชุดหางหนู Jade Audio เจียจื่อตัวนี้น่าจะเป็นชุดหางหนูเริ่มต้นสำหรับคนที่กำลังมองหาอุปกรณ์สำหรับฟังเพลงผ่านมือถือในราคาเพียงหลักร้อยที่จะช่วยอัปเกรดคุณภาพเสียงจากการฟังเพลงผ่านโทรศัพท์ให้ดีมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะใช้ฟังเพลงดูหนังหรือเล่นเกมก็ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีหากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับกับชุด DAC Amp หางหนูพกพา Jade Audio เจียจื่อตัวนี้กันบ้างครับแวะเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะพบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ